สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาศึกษาจากพระธรรมวิวรณ์เกี่ยวกับวลีที่ดูน่าสะพรึงกลัวอย่าง ความล้ำลึกของซาตานนะคะ วลีนี้ปรากฏในวิวรณ์บทที่สองข้อยี่สิบสี่ในจดหมายที่พระเยซูคริสต์ทรงมีถึงคริสตจักรที่เมืองธิยาทิราค่ะ สำหรับพวกเจ้าที่เหลืออยู่ที่เมืองธิยาทิรา ผู้ไม่ถือคำสอนนี้ และไม่รู้จักสิ่งที่เขาเรียกว่า ความล้ำลึกของซาตานนั้น เราขอบอกว่าเราจะไม่มอบภาระอื่นให้เจ้า หากเราจะตีความเพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตคริสเตียนยุคปัจจุบัน เราสามารถมองได้ในสามมิติหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง หน้ากากของปัญญาที่จอมปลอม ในสมัยนั้นมีกลุ่มที่สอนผิด มักถูกเชื่อมโยงกับหญิงที่ชื่อเยเซเบล อ้างว่าคริสเตียนต้องเรียนรู้และสัมผัสกับความลึกซึ้งของความชั่วร้าย หรือวิญญาณชั่ว เพื่อที่จะได้มีชัยชนะเหนือมัน หรือเพื่อจะเข้าใจโลกอย่างถ่องแท้ พี่น้องที่รัก ซาตานมักจะไม่ได้มาในรูปแบบที่น่ากลัวเสมอไป แต่มักมาในรูปแบบของความรู้ที่เหนือกว่า หรือปรัชญาที่ดูทันสมัย แต่บิดเบือนพระวิญญาณค่ะ ดังนั้นเราต้องระมัดระวังอย่าหลงไปกับคำสอนที่พยายามเติมไข่ใส่สี ให้พระกิตติคุณดูซับซ้อนจนหลุดออกจากความเรียบง่ายของความรักในพระคริสต์ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องก้าวลงไปในหลุมพรางของบาป เพื่อจะเรียนรู้ว่าบาปนั้นอันตรายหรือไม่อย่างไร ดูในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเจ็ด และอย่าให้โอกาสแก่มาร พระคัมภีร์ข้อนี้ถึงแม้จะสั้น แต่ทว่าเป็นคำตักเตือนที่คริสเตียนทุกคนต้องตระหนักอยู่เสมอกับการดำเนินชีวิตในแต่ละสถานการณ์ค่ะ สอง การประนีประนอมที่ดูสมเหตุสมผล คริสตจักรที่ทิยาทิราเผชิญกับการทดลองเรื่องการกินของบูชารูปเคารพ และการล่วงประเวณี ซึ่งในบริบททางสังคมยุคนั้น คือการยอมทำตามกระแสโลก เพื่อรักษาอาชีพการงานและสถานะทางสังคม ซึ่งคริสเตียนไม่น้อยในยุคนี้ก็ผิดพลาดเรื่องนี้เช่นกันค่ะ พี่น้องที่รัก ความล้ำลึกของซาตาน คือกลอุบายที่ทำให้เราคิดว่าการประนีประนอมกับบาปนิดหน่อย เพื่อใช้ชีวิตในโลกง่ายขึ้น เป็นเรื่องที่รับได้ ดังนั้นในการทำงานหรือการใช้ชีวิต เราอาจถูกจูงใจให้โกหกนิดหน่อย หรือทำผิดจริยธรรมเล็กน้อย เพื่อความก้าวหน้า ขอให้เรายึดมั่นในความบริสุทธิ์ เพราะพระเจ้าไม่ได้มองที่ความสำเร็จภายนอก แต่ทรงชันสูตรจิตใจของเรา ในวิวรณ์บทที่สองข้อยี่สิบสาม เราจะประหารลูกทั้งหลายของหญิงนั้นเสียให้ตาย และคริสตจักรทั้งหลายจะได้รู้ว่าเราเป็นผู้พินิจพิจารณาจิตใจ และเราจะให้สิ่งตอบแทนแก่เจ้าทั้งหลายทุกคนให้เหมาะสมกับการงานของเจ้า สาม บทเรียนเรื่องความพอใจในพระเจ้า พระเยซูตรัสกับผู้ที่ไม่รับคำสอนนี้ว่า เราจะไม่มอบภาระอื่นให้เจ้าในข้อ ยี่สิบสี่ ค่ะ พี่น้องที่รัก พระเจ้าไม่ต้องการให้เราแสวงหาประสบการณ์ทางวิญญาณที่แปลกประหลาด หรือล้ำลึกจนเกินไป จนละทิ้งความจริงพื้นฐาน เล็งถึงพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้น ความล้ำลึกที่แท้จริงคือความรักของพระเจ้าค่ะ การดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เข้มแข็ง ไม่ใช่การรู้เรื่องวิญญาณชั่วอย่างทะลุปรุโปร่ง แต่คือการยึดมั่นในสิ่งที่มีอยู่ จนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา สรุปนะคะ ความล้ำลึกของซาตาน คือทุกสิ่งที่พยายามดึงเราออกจากความเรียบง่ายและความบริสุทธิ์ในพระคริสต์ โดยใช้ความโลภ ความทะเยอทะยาน หรือความอยากรู้อยากคิดเป็นตัวล่อค่ะ ดังนั้น ใจของคริสเตียนจึงต้องมีความคิดของพระเจ้า สะสมพระคำของพระองค์ไว้ในใจ อาเมนนะคะ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้บริสุทธิ์และสัพพัญญู ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรมวิวรณ์ที่ทรงเตือนสติ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้เท่าทันกลอุบายของศัตรู ในวันนี้ ข้าพระองค์ขอถ่อมใจลงต่อเบื้องพระพักตร์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทานใจที่รู้จักแยกแยะให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์จะไม่หลงเชื่อไปกับคำสอนหรือปรัชญาใดๆ ที่ดูเหมือนล้ำลึก แต่บิดเบือนไปจากความจริงของพระกิตติคุณ ขออย่าให้ความอยากรู้อยากคิด หรือความต้องการเป็นที่ยอมรับในโลกนี้นำพาข้าพระองค์ไปสู่ทางประนีประนอมกับบาป ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงปกป้องจิตใจของข้าพระองค์ จากการล่อลวงที่ซ่อนมาในคราบของความหวังดี หรือความก้าวหน้าทางโลก ขอให้ข้าพระองค์พอใจในความเรียบง่ายของการเดินตามพระเยซูคริสต์ และยึดมั่นในความบริสุทธิ์ใจที่มีต่อพระองค์เพียงผู้เดียว หากมีสิ่งใดในชีวิตของข้าพระองค์ที่กำลังก้าวเข้าสู่ความล้ำลึกของซาตาน หรือการหลอกลวงของศัตรู ขอแสงสว่างจากพระวจนะของพระองค์ส่องสว่างให้เห็น และขอประทานกำลังให้ข้าพระองค์กล้าที่จะหันหลังกลับมาหาพระองค์ ข้าพระองค์ขอวางชีวิตไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ยึดมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานไว้ จนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ